ถึงแม้เทคโนโลยีในโลกปัจจุบัน มนุษย์จะสามารถส่งยานอวกาศขึ้นไปสำรวจดาวเคราะห์และสิ่งมีชีวิตที่อยู่ห่างไกลออกไปจากโลกของเราได้ แต่เชื่อว่ามนุษย์ทุกคนก็คงทราบกันดีอยู่แล้ว ว่าภายในโลกของเรานั้น ยังเต็มไปด้วยความลึกลับมากมาย ที่รอคอยให้นักวิทยาศาสตร์และนักสำรวจได้ไขปริศนา และถึงแม้ว่าสิ่งที่ชาวโลกให้ความสนใจมากที่สุด และเชื่อว่ามีความลึกลับซ่อนอยู่เป็นจำนวนมากนั้นจะเป็นมหาสมุทร แต่ใต้พื้นดินที่เราเดินผ่านไปผ่านมาทุกวันนั้น ก็มีปริศนามากมายที่รอการค้นพบอยู่ด้วยเช่นกัน มีตำนานความเชื่อมากมายที่เกี่ยวข้องกับสิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่ใต้พื้นผิวโลก และในปีคริสตศักราช 2018 ทีมนักวิทยาศาสตร์กว่า 1,000 คนจาก 52 ประเทศทั่วโลก ที่พวกเขาได้ทำการศึกษาเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตใต้พื้นผิวโลกมายาวนานกว่า 10 ปี ก็สามารถค้นพบสิ่งมีชีวิตระดับจุลินทรีย์กว่าพันพันล้านตัว ที่กำลังใช้ชีวิตลึกลงไปใต้พื้นดินหลายกิโลเมตร ในพื้นที่ระหว่างเปลือกโลกและแกนโลก จุดที่ไม่เคยมีการตรวจพบเจอสิ่งมีชีวิตได้มาก่อน และพวกเขายังเชื่อว่าพวกมันได้อาศัยอยู่ณที่แห่งนี้มาตั้งแต่โลกได้ถือกำเนิดขึ้นมา ซึ่งจุลินทรีย์ที่พวกเขาได้ค้นพบนั้น ยังมีความหลากหลายทางพันธุกรรมที่สูงมาก ซึ่งมากพอที่จะสูงกว่าสิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่บนพื้นโลกด้วยซ้ำ ทำให้การค้นพบที่ยิ่งใหญ่ในครั้งนี้ พวกเขาสามารถยืนยันได้เลยว่า โลกของเรานั้นมีสิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่ระหว่างแกนกลางกับเปลือกโลกจริง อีกทั้งการค้นพบในครั้งนี้ ยังเป็นการค้นพบจุลินทรีย์สายพันธุ์ใหม่เป็นจำนวนมากอีกด้วย ในปีคริสตศักราช 2018 คณะนักวิจัยในโครงการสำรวจและวัดระยะด้วยแสงเลเซอร์ไลดาร์สามารถค้นพบร่องรอยของเมืองโบราณขนาดใหญ่ ที่หลบซ่อนตัวอยู่ในป่าทึบบริเวณทางตอนเหนือของประเทศกัวเตมาลา ด้วยการยิงแสงเลเซอร์จากเครื่องบินและเฮลิคอปเตอร์ ลงไปยังพื้นที่สำรวจกว่า 2,100 ตารางกิโลเมตร เพื่อตรวจสอบบริเวณที่เป็นป่าทึบ และข้อมูลที่ได้จากการสะท้อนกลับของเลเซอร์นั้น ได้ปรากฏเป็นภาพของแท่นหินที่เป็นรากฐานของอาคารบ้านเรือนกว่า 60,000 หลัง รวมทั้งโครงสร้างของพีระมิดขนาด 7 ชั้น ป้อมปราการ กำแพงเมือง คูน้ำ และทางยกระดับขนาดใหญ่เพื่อการสัญจรไปมาอีกด้วย ซึ่งศาสตราจารย์สตีเฟนฮิลตัน ผู้เชี่ยวชาญทางด้านโบราณคดีและมนุษยวิทยา จากมหาวิทยาลัยบราวน์ของสหรัฐอเมริกาได้กล่าวว่า การค้นพบครั้งนี้ถือเป็นความสำเร็จครั้งยิ่งใหญ่ที่สุด ของวงการศึกษาอารยธรรมมายาในรอบ 150 ปีที่ผ่านมา เนื่องจากคณะวิจัยในโครงการไลด้าได้นำข้อมูลจากแสงเลเซอร์มาสร้างเป็นแผนที่ 3 มิติ และมีผลลัพธ์ที่แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่า ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา นักโบราณคดีได้ประเมินความยิ่งใหญ่ และความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีของอารยธรรมมายาต่ำเกินไป เนื่องจากอาณาจักรของชาวมายานั้น มีอาณาเขตที่กว้างกว่าที่นักโบราณคดีได้คาดเดาไว้ 3-4 เท่า และอาจจะมีประชากรสูงสุดถึง 15 ล้านคน ซึ่งสามารถเทียบได้กับความเจริญของอารยธรรมกรีกและจีนโบราณ และการค้นพบที่น่าทึ่งอีกอย่างหนึ่งก็คือทางยกระดับขนาดใหญ่ ที่เชื่อมต่อกับเมืองโบราณอีกหลายแห่งในแถบนั้นอีกด้วย เชื่อว่าหลายต่อหลายคนต่างก็ทราบกันดีอยู่แล้วว่าใต้โลกของเรานั้นเป็นหินเหลว แต่ทว่าในปีคริสตศักราช 2017 ดาวเทียมจากอวกาศสามารถตรวจพบแม่น้ำเหล็ก ที่มีอุณหภูมิความร้อนเท่ากับพื้นผิวของดวงอาทิตย์ และมันกำลังไหลอยู่ใต้โลกด้วยความเร็วถึงปีละ 40-45 กิโลเมตร และยังมีความยาวถึง 7,000 กิโลเมตร และกว้างถึง 420 กิโลเมตร และอยู่ลึกลงไปใต้พื้นผิวโลกถึง 3,000 กิโลเมตร ซึ่งการค้นพบในครั้งนี้ทำให้นักวิทยาศาสตร์ต่างๆต้องตกตะลึงเป็นอย่างมาก โดยคริสฟินเลย์ นักวิจัยจากมหาวิทยาลัยเดนมาร์กได้กล่าวว่า มนุษย์เรามีความรู้เรื่องเกี่ยวกับแกนโลกของเราน้อยมาก ซึ่งถ้าหากเปรียบเทียบกับดวงอาทิตย์แล้ว มนุษย์จะรู้เรื่องเกี่ยวกับดวงอาทิตย์มากกว่าแกนโลกซะอีก เนื่องจากสิ่งที่นักวิทยาศาสตร์รู้ในตอนนี้ก็คือ โลกจะแบ่งออกเป็นชั้นๆ ชั้นแรกก็คือคลัส ชั้นที่มีความหนาราวๆ 5-70 กิโลเมตร ซึ่งถือเป็นชั้นนอกสุด และเป็นชั้นที่มีแผ่นเปลือกโลกต่างๆลอยอยู่บนมหาสมุทรหินเหลว ชั้นต่อไปจะเป็นชั้นที่เรียกว่าแมนเทิล ซึ่งมันสามารถลึกลงไปได้ถึงเกือบ 3,000 กิโลเมตร และมันถูกแบ่งออกเป็นแมนเทิลชั้นบนและชั้นล่าง โดยแมนเทิลจะล้อมรอบส่วนที่เรียกว่าแกนโลกหรือ Earth Core ซึ่งมันจะแบ่งเป็น2ส่วน ก็คือแกนโลกด้านนอกกับด้านใน ดังนั้นแม่น้ำเหล็กที่ถูกค้นพบ จึงไหลอยู่ตรงบริเวณพรมแดนของชั้นแมนเทิลกับแกนโลก ที่เรียกว่า Core Mantle Boundary ซึ่งความเร็วของการไหลของแม่น้ำเหล็กนี้ ทำให้นักวิทยาศาสตร์เอาไปเปรียบเทียบกับกระแสลมกรด ในชั้นบรรยากาศหรือที่เรียกว่าเจ็ตสตรีมซึ่งมันเป็นชั้นที่กระแสลมไหลด้วยความเร็วสูง และทำหน้าที่สำคัญหลายอย่างในระบบภูมิอากาศของโลก อย่างเช่นเป็นตัวกั้นอากาศหนาวจากขั้วโลกเหนือ ไม่ให้หลุดร่วงลงมาด้านล่าง และจากการเปรียบเทียบแม่น้ำเหล็กหลอมเหลวกับเจ็ตสตรีมทำให้พวกเขาเห็นภาพว่า แม่น้ำเหล็กนี้น่าจะทำหน้าที่บางอย่าง และแม้ว่าพวกเขาจะยังไม่รู้ว่าคืออะไร แต่ที่แน่ๆความที่มันเป็นแม่น้ำเหล็กขนาดมหึมา มันจะต้องมีความเกี่ยวข้องกับสนามแม่เหล็กโลกเป็นอย่างมาก ซึ่งนักวิทยาศาสตร์เชื่อว่า ถ้าหากมนุษย์สามารถทำความรู้จักกับแม่น้ำเหล็กนี้ให้ดีขึ้น พวกเราก็จะสามารถเข้าใจเรื่องสนามแม่เหล็กโลกได้ดียิ่งขึ้น อีกทั้งก็อาจจะเข้าใจในเรื่องของขั้วแม่เหล็กโลก ที่เคยมีการพลิกกลับข้างจากเหนือเป็นใต้ และจากใต้เป็นเหนือมาแล้วหลายครั้ง ซึ่งนักวิทยาศาสตร์หลายคนก็เชื่อว่า การพลิกของขั้วแม่เหล็กโลกนั้น อาจจะเกี่ยวข้องกับการสูญพันธุ์ครั้งใหญ่ของสรรพชีวิตบนโลกอีกด้วย ในช่วงประมาณศตวรรษที่ 19 มีนักวิชาการผู้สนใจในศาสตร์ลึกลับชาวฝรั่งเศส ที่มีชื่อว่าอเล็กซานเดร์ เซนต์อีฟ ได้ออกมาเผยแพร่ทฤษฎีที่น่าสนใจและล้ำยุคที่สุดในยุคนั้น ซึ่งเขาได้กล่าวว่าโลกของเรานั้นกลวง และภายในโลกของเรายังมีดินแดนที่เรียกว่าอากาตา ที่เชื่อกันว่าเป็นที่อยู่อาศัยของเผ่าพันธุ์มนุษย์ผู้ทรงปัญญาและมีศีลธรรม โดยตามความเชื่อของชาวพุทธในทิเบตนั้น อากาตามักถูกเชื่อมโยงกับดินแดนแชมบาลาที่กล่าวถึงนครใต้พิภพอีกด้วย ซึ่งเรื่องราวของนครใต้พิภพนั้น ถูกกล่าวขึ้นในหลากหลายประเทศในแถบเอเชีย และส่วนใหญ่เชื่อกันว่า ดินแดนแห่งนี้เป็นที่อยู่อาศัยของผู้ทรงปัญญาและมีศีลธรรม และมีการปกครองคล้ายคลึงกับโลกเบื้องบน มีเมืองที่เต็มไปด้วยประชาชนอาศัยอยู่ และยังมีดวงอาทิตย์ที่ส่องแสงสว่างไสวอยู่ใจกลางโลกอีกด้วย แต่อย่างไรก็ตามครับ นอกเหนือจากความเชื่อเรื่องดินแดนใต้พิภพ ที่เกี่ยวข้องกับความเชื่อทางศาสนาแล้ว มีผู้ตั้งทฤษฎีมากมายที่อธิบายว่า อาจจะเป็นไปได้ที่โลกที่เราอาศัยอยู่นั้นกลวง และอาจจะมีดินแดนใต้ดินหลบซ่อนอยู่ณที่ใดที่หนึ่งใต้ผิวโลก ซึ่งเชื่อกันว่าอาจจะเป็นเผ่าพันธุ์มนุษย์ยุคก่อนที่อพยพไปอยู่ใต้ดิน หรือบางทีอาจจะเป็นเผ่าพันธุ์มนุษย์ต่างดาว ที่ใช้พื้นผิวใต้พิภพเป็นฐานทัพเพื่อทดลองบางอย่าง ซึ่งเราก็ไม่อาจจะร่วงรู้ความจริงได้ จนกว่าจะมีใครส่งทีมสำรวจลงไปขุดเจาะเพื่อหาความจริงนั่นเอง